ไปเลย
เอานะ
เออไปเลยเลย
ไปแล้วนะ
เอาบิดบิดเออ
ไปยัง
ไปเลย ยาวๆบิดยาวๆเลย อ่า
อันนี้คาร์ดใช่ปะ อันนี้ คาร์ดใช่ปะ
เอออันนั้นน่ะคลัตช์
เออปั่นแล้วก็ปล่อยเหมือนเดิมเนาะ
ใช่ใช่อ่า
ถ่ายแล้วเหรอ
ถ่ายเลย
ยังไม่ได้ลองเลย
ตัดมาตอนนี้เลยแล้วกันประกอบโอ้ขั้นตอนมันเยอะนะครับแล้วก็เดี๋ยวนี้ผมก็ให้เขาลองขับเลยเนาะเพิ่งหัดขับไปเนี่ย
มันเหมือนอารมณ์แบบไหนวะ
อ่า นี่
ขี่อูฐป่ะ ขี่อูฐอะ
นี่ ไอ้คันนี้คือมันโตจากไอ้คันที่แล้วหรือว่าไง
ไม่รู้เหมือนเฮ้ยโตแต่เตี้ย
มันโตแล้วใช่ไหม
คนนู้นโยง
ไปทุกคนเดี๋ยวไปดูกัน เอา
เอาลืมกาพาร์ทก็ลืม
บีบคลัตช์บีบคลัตช์เออ ปาดไป
เฮ้ยขาไม่ถึง ขาไม่ถึง
เอาไปเลย
เฮ้ยต้องขยับมาข้างหน้าหน่อย
เอาปล่อยคลัตช์เลยปล่อยคลัตช์เลยติดแล้ว บิดบิดดิ เอาอีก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 
ทำไมต้องสร้างความลำบากให้กันด้วยล่ะเนี่ย
ปั่นไปปั่นไป
อะไรนะ
บิด เฮ้ยไปอีกไปอีกสิ
เอ้ย
ปั่นไปอีก
บอกแล้ว
ปั่นไปอีก
ไป
ปั่นให้มันได้รอบก่อน มันติดง่ายคันนี้
มันไม่ไหว
ปั่นไปอีก
ไปแล้วนะ
ไปเลยปึ๊บ บิดบิดเออบิด บิดแล้วบิดบิดบีบไหม ทำไมไม่บีบคลัตช์อ่ะบีบคลัตช์สิ
ต้องบีบพัด
ขยับรถหลบรถ <laughs> ไม่ต้องบีบคลัตช์แล้วก็เบิ้ลเอา
ฮะ
เออต้องบีบคลัตช์แล้วก็เบิ้ลมาสตาร์ทติดง่ายนะคันนี้
ทำไมได้บอกตั้งแต่แรก
<laughs> ไม่บีบคลัตช์แล้วเบิ้ลอ่ะ
เฮ้ย
เอาใหม่เอาใหม่
ก็เพิ่งจับด้วย
โอ้โหนี่แต่งลายเสือมาเลยเนี่ย
ก็แบบมันดูถูกไง
เออ เอาไปไปเอาปั่นแล้วก็
โธ่
บีบคลัตช์แล้วก็เบิ้ลเบิ้ลโอเคไหม โอเค
หายเหนื่อยนิดนึง
<laughs>
เฮ้ยเดี๋ยวนี้
ความห้าวเป็นเหตุสังเกตได้ <laughs> อ่า ไป เออพอมันปึ๊ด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 แล้วก็บีบคลัตช์แล้วก็เบิ้ล เฮ้ยอย่าเข้าซอยนี้ ออกมา ซอยนี้ตะปูเยอะ
ไปซอยไหน
นู่นไปข้างหน้านู่น
อ่ะ
อีกซอยเดิน
เราจะกวนทุกซอย
อย่าไปเก็บตะปูไม่เอานะ อ่ะ
โอ๊ย
เอา
ไม่
บี ไปไปไปพอมันปึ๊บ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 แล้วก็บีบคลัตช์แล้วก็เบิ้ล อ้าวปล่อย เบิ้ล เออ <laughs> นี่ไปทางนี้ เอาไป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 ก็ได้ไป
จับแล้วเนี่ย
<laughs> แล้วทำไมไม่เบิ้ลอ่ะ
ไม่รู้
<laughs> เอารถหลังมาเอาไปก่อนไปก่อนเบรกไปก่อนเบรกไปก่อนให้รถเขาไปก่อน <laughs> ให้รถเขาไปก่อนอ้าวรถไปแล้วไปเลยหลังว่างไป
พร้อมนะ
ต่อพอมันชะลอต้องบีบคลัตช์เลยนะรู้เปล่า
เอาปีกพัดเมื่อกี้นะมันจับ
เอาไปปล่อย
เฮ้ยไม่ใช่เล่นๆนะเนี่ย
ไปมันร้อยรอบก่อนเราค่อยปล่อยนะ ไปไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ขาก็ไม่ถึง
<laughs> เอาไปเลยปุ๊บ
เฮ้ยไม่ได้นี่เลย
เอา ไปเลย
เอานะ
ไปเลยเลย
ไปแล้วนะ
เอาพี่
ไปยัง
ไปเลย
เฮ้ย
ยาวๆบิดยาวๆเลย
ไปแล้วทำไมต้อง
ตอนชะลอบีบคลัตช์ชะลอบีบคลัตช์ ตอนชะลออ่ะตอนชะลอให้บีบคลัตช์ ตอนชะลอให้บีบคลัตช์ ชะลอให้บีบคลัตช์
มาสอนอะไรตอนนี้เนี่ย ไม่บอกแต่แรก
เป็นไง โอ้
เว้ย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 
ยลบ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  ไหวไหมเนี่ย
ได้อยู่ได้อยู่
เอา
ก็เราก็ค่อยๆปล่อยปะ
<laughs>
เมื่อกี้มาทางนี้ถ่วงมาทางนี้ก็เลยจะล้มไง
เป็นไงฟีลลิ่งการขับ
feeling ได้อะไรได้แต่เหนื่อย
เหนื่อยเหนื่อยเพราะ
ก็มันไม่รู้อ่ะ
คุณไม่เข้าใจระบบเขาไงเวลามันชะลอคุณต้องบีบคลัตช์เพราะว่ามันไม่ใช่มันไม่มีเกียร์ว่างไง มันต้องบีบคลัตช์เข้าใจป่ะ นี่อย่างเงี้ยแหละครับท่านผู้ชม นี่ติดสติกเกอร์แล้วด้วยเนาะ
ติดสติกเกอร์แล้วด้วยแต่ก็มองเห็นประโยชน์อันนี้ไม่ได้สักทีเนี่ยขาไม่ถึง
ขาไม่ดึง เขาเอาไว้ให้ฝรั่งป่ะเนี่ยน่าจะฝรั่งมั้งนี่มันเป็นรถแบบ
คนขายาวๆปะ
คนขายาวเวลาขับไกลๆแล้วก็พักเท้าอะไรอย่างเงี้ย
ได้คนขาสั้นมาผัด
ก็ใช่ไง เป็นการทรมานคนขาสั้นไปในตัวนะครับ นี่เป็นไงติดสติกเกอร์เรียบร้อยเนาะสวยไหมอันนี้ล้อใหญ่นะล้อหลังใหญ่
จ้า
ล้อหน้าก็บาง จะพูดยังไงนะ ข้างหลัง
อ้วน อ้วนผอม
อ้วนผอมเนี่ยลงตัวที่อ้วนผอมเลยนะครับนี่เป็นไง ก็คาบูผมใส่เป็นคาบูของตัว มอเตอร์ไซค์จิ๋วเลยนะแต่เป็นตัวแต่งเนาะมันเป็นเครื่องตัวนี้ 49cc 50cc นั่นแหละนะขนาดเดียวกันเนาะแล้วก็ท่อก็เล็กรูเล็กๆเองนะครับ อ่ะสัมภาษณ์คนขับหน่อยครับเป็นไง
เออ มันเหมาะกับการขับชิล มากกว่าที่จะเร่งเครื่อง
ความเร็วมันไม่
เออไม่
เร็วเท่าไหร่
เท่าไหร่เออ
ค่อยๆไปเนาะ
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆได้ขับรถกินลมได้
ใช่
อ่า
เหมาะสม เป็นไงเป็นไงเป็นไงกับตัวจักรยาน Chopper เนาะ
มันก็ได้แหละเนี่ยเวลานั่งใช่ไหมมันก็แบบเอออย่างนี้ได้ขา
นั่ง เดี๋ยวล้มอีก
จับ แต่อย่าทักตกใจ
<laughs> ลองจับแฮนด์จับทรงให้เขาด้วยสิ
นี่เป็นอย่าง
อ่ะไอ้คันนี้คือโตแล้วใช่ไหม
โตจากตัวนั้น
โตจากไอ้
ไม่เชิงโตจากตัวนั้นอ้วนขึ้น
<laughs> กินเยอะ
อันนั้นสงสัยตอนไม่มีอะไรกิน <laughs> ตอนนี้กินเยอะแล้วไม่ได้ถ่าย
<laughs> กินเยอะ เออ
<laughs> มันตุ่งโด่งที่ตูด
<laughs> อ๋อ นี่ อันนี้มีเบรกหน้านะตัวนี้มีเบรกหน้า
นี่ไงนี่ไง
จริงๆแล้วมันมีเบรกหลังด้วยนะครับทุกคนแต่ว่า ถ้ามันมีเบรกหลังเนี่ยไอ้มือจับฝั่งเนี้ยมือจับฝั่งเนี้ยมันจะต้องมีสายเบรกทั้งสองก็คือเป็นคู่ใช่แล้ว
คู่ อ๋อ
ต้องเป็นคู่นะครับมันถึงจะเบรกได้ทั้งคู่เลยเนาะไม่งั้นก็ อย่างเงี้ยถ้าเกิดทำอย่างเงี้ย ตอนแรกก็ว่าจะเอาเบรกเป็นข้างหลัง คิดไปคิดมาเอาเบรกเป็นข้างหน้าดีกว่า เนาะ น่าจะ
ใช่แต่ก็เบรกดีนะ
เบรกดีอยู่เนาะ
เบรกดีเบรกดี
เพราะว่าเบรกข้างหน้ามันเป็นดิสไงครับทุกคนมันน่าจะเบรกได้ดีกว่าเนาะเบรกหน้าเป็นดิสแบบเนี้ยเนี่ย
อันนี้แหละซ้อนได้ด้วยนะนี่
ซ้อนอย่าซ้อนเลยครับ
ซ้อนได้เนี่ย
กำลังมันก็ไม่มีแล้วคุณ มันค่อยๆไปนะครับขับชิวๆแบบว่าวันว่าง
ไม่ได้ซ้อนนี่ซ้อนผู้ใหญ่กับเด็กพาลูกไปขับรถเล่นได้
ได้ ว่างๆเราก็แบบว่าเอาไปขับเอาไปอะไรอย่างเงี้ยขับเล่นชิวๆปั่นปั่นแล้วก็ชาขับแค่นั้นเอง
ท่าทางจะเก่าจริงแมงมุมเกาะแล้วเนี่ย
เออมันเป็นลายเขา
อะไร
<laughs> ใช่เป็นลายของเขาครับ
นึกว่าเป็นรถของสไปเดอร์แมน
อันนี้ก็เป็นเบาะเดิมของเขาเลยเนาะ
ใช่ original มา
มีดุมมีอะไร original ของเดิมๆของเขาเลยนะครับผมพยายามที่จะไม่ดัดแปลงอะไรมากเพราะว่าอยากจะให้มันเป็นแบบรูปทรงแล้วของเดิมของเขามากที่สุดนะครับเพราะว่า ถ้าเราจะไปทำเปลี่ยนแปลงอะไรมากกว่านี้กลัวจะมันจะเสียหายเนาะ
ใช่
ไม่คงเดิม
เขาเรียกอะไรอันเนี้ย จักรยานฮาร์เลย์ป่ะ
จักรยานติดเครื่อง ทรง chopper เขาก็เขียนไว้ด้านข้างอยู่แล้วว่าเป็น chopper เนาะ
<laughs>
เป็นทรง chopper นะครับ มันเท่ไปอีกแบบนึงเนาะจากไอ้คัน cruiser ของเดิม
ดีนะเขาไม่ทำออกแบบมาอย่างเงี้ย
โอ้ยถ้าขับอย่างนั้นเนี่ยขับยากกว่าเดิมคุณขับไม่ได้หรอก
อย่างงี้ไงออกมาอย่างเงี้ย
จริงๆ คุณขับไม่ได้แล้วไปอย่างนั้นอะไปเป็นลิงคิงคองเป็นอะไรไปอย่างนั้นอะเนาะ ที่ทำไปมีทำอะไรไปบ้างผมเปลี่ยนไอ้ตัวนี้นะ CDI แล้วก็คาร์บูเรเตอร์แล้วก็เช็ค
คาบูแต่ง
ใช่เป็นคาบูแต่งแล้วก็เช็คระบบเครื่องนะครับเช็คระบบเครื่องเปลี่ยนถังนะครับถังเดิมมันเป็นถัง3ลิตรอันนี้เป็นถัง2ลิตรนะครับ ตัว3ลิตรหายากมากตัวถังนะครับแล้วก็ตัวนี้ที่มันพิเศษนะครับคือเป็นส่วนของล้ออลูมิเนียม ล้ออลูมิเนียมเบามากทั้งหน้าทั้งหลัง
อุ้ยแต่ล้อสวย
ใช่ล้ออลูมิเนียมอลูมิเนียมที่ทั้งหน้าทั้งหลังมันถึงไม่เป็นสนิมไงมันเป็นของแท้ใช่ใช่เป็นของแท้
แท้ไง อลูแท้ ตอนมาแรกๆมันเป็นสนิมทั้งหมดไงแต่ตัวนี้ไม่เป็น
ดั้งเดิม ใช่ ตัวนี้ไม่เป็น สุดยอดคันนี้ถือว่า เป็นคันแรกอีกแล้วเนาะจาก cruiser คันนู้น
ไม่เคยทำ
ไม่เคยทำเป็นคันแรกที่เป็นทรง chopper นี้เลยนะครับใครสนใจก็ทักมานะครับผมขายนะ ทำแล้วก็ขาย
ขายแล้วก็ประกอบรับประกอบ
นะครับ ใช่ทำแล้วก็ขายแล้วก็รับประกอบจักรยานนะใครมีจักรยานใช่ไหมใครมีจักรยานมาที่เป็นทรงวี
เอามาให้ทำให้ได้
ที่เป็นทรงวีเป็นทรงวีก็คือนี่แบบนี้มีจุดยึดแบบนี้นะครับ เนี่ยหัวกระท้ายแบบนี้นะ มีอานจุดยึดตรงนี้นะครับก็เราก็จะสามารถที่จะติดตั้งตัวเครื่องนี้ได้นะครับ ทุกคนก็ใครอยากติดตั้งอะไรก็ปรึกษาได้นะครับผมก็บอกได้เนาะ เป็นอย่างนี้เลยนะครับ
โอเค
โอเค เป็นไง ไป อยากขับแล้วเหรอ
<laughs> กลับเถอะ <laughs> แด
<laughs>
ดแดด
เอ้ยออกมาให้เขาดูหน่อยไม่โหอยู่กับแต่กับบ้านเนาะ โอเคงั้นเราไปกันไปเลย
ไปเลยฝากกดติดตาม
อยากกลับบ้านแล้ว
Subscribe ทำอะไรก็ได้ที่ติดต่อเราได้อะเนาะ
<laughs> โอเคงั้นเราไปแล้วนะฝากกดไลค์ด้วยนะครับถ้ามีคลิป
บายบาย
ไอ้เกี่ยวกับจักรยานอีกเราก็ทำมาอีกเนาะ ทำมาเรื่อยๆแหละให้ทุกคนได้ดูได้ชมกันเนาะโอเค
ใช่
ไปละบ๊ายบาย
ไปจริงๆใช่ไหม
ไปดิ
โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบาย